คำเตือน ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งความ ช่วงแห่งความทรหดนะทุกคน ใคร ใคร <laughs> เวรกรรมมัน เวรกรรมมันตามมาในเกมเลยนะ ก้อนก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะ ก็คือช่องโนบิตะคุงนั่นเอง ถ้าเข้ามาแล้วฝาก <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะ โอเค ขอเล่น ขอเล่นหน่อยเพิ่งไปใส่มาเมื่อกี้ <laughs> ก็ได้จากการทำภารกิจทำ achievement นะทุกคนก็คือ ปลดล็อกความสำเร็จนั่นเองนะ โอเคครับ วันนี้ผมจะทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอนทำไอ้เครื่องข้างหลังนี้นะทุกคน เป็นเครื่อง ปิ้งไก่อัตโนมัตินั่นเองนะทุกคน ฟัง ฟังแล้วแบบมีความดูดีอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็อันนี้นะ ผมแนะนำนะสำหรับคนที่ คิดจะทำอย่าเลย <laughs> เพิ่งเพิ่งได้เพิ่งจะได้สี่สิบเอ็ดอันนะทุกคนคือ มันใช้งบประมาณเยอะ ถามว่าใช้ observer น้อยกว่านี้ได้ไหมก็ได้แหละ แต่ว่า ความเร็วในการเก็บเกี่ยวทุกคนมันจะน้อย เพราะว่า ถ้าใครเคยสร้างนะจะสังเกตว่า ไอ้ตรง sugar cane ตรงเนี้ย ที่มันโผล่หน้ามาเจอกับ observer ไอ้หน้าบูดอ่ะ มันจะโตช้ากว่าเขานะทุกคนสังเกตดูดีๆ การที่เราใช้แบบเนี้ยปุ๊บ มันก็จะตรงไหนโตก็คือมันตัดเลยอะไรประมาณนั้น โอเคนอกเรื่องละ โอเคเข้าเรื่องของเราครับทุกคน สิ่งที่ต้องเตรียมก็มี chest หนึ่งอัน hopper สองอัน บล็อกอะไรก็ได้สักยี่สิบสามสิบบล็อก กระจกสามบล็อก redstone สองเส้น ลาวาหนึ่งถัง observer หนึ่งตัว redstone comparator หนึ่งตัว torch หนึ่งอัน แล้วก็ trapdoor แปดอัน โอเคเราจะเอาของออกมาเลยแล้วกันนะทุกคน จึ๊บจึ๊บชึบ โอเคผมอาจจะสอนแบบไม่ได้ชำนาญมากนะ ก็จะ copy ฝั่งนี้เลยแล้วกัน โอเค เราก็จะเว้นจากฟาร์มตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บเว้นออกมาสอง เว้นออกมาสองช่อง ชึบ โอเค หลังจากนั้นเอา hopper ต่อเข้า chest นะทุกคน เสร็จแล้วใช่ไหม hopper ต่อเข้า chest ละ ต่อบล็อกขึ้นมาตรง hopper สองบล็อกนะ ต่อขึ้นมาเลย หลังจากนั้นก็เอา trapdoor วางข้างล่าง วางข้างล่างนะทุกคน วางทั้ง ฝั่งสองฝั่งนี้เลยนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เสร็จแล้วทำการทุบบล็อกตรงกลางนี้ออกเลยทุกคน ชึบ โอเค หลังจากนั้นใช่ไหม ให้เรา ให้เรามาข้างหน้าฟาร์ม เดินขึ้นกล่องแล้วก็ hopper มาเลย แล้วก็วางบล็อกหลัง hopper บล็อกหนึ่ง แล้วก็เหมือนผมจะลืมอย่างหนึ่งทุกคน เราต้องใช้ dispenser ด้วยนะ dispenser ทำโดยการใช้ string string แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันจะมา ซี บี อะไร String ก็ต้องใช้ stick ทำเป็นธนูมาก่อนทุกคนปึ๊บธนู แล้วก็ cobblestone จะได้เป็นไหนว่า ดิส dispenser นะ dispenser จะใช้ cobblestone เนาะแล้วก็ธนู redstone dust เส้นหนึ่ง อันนี้ต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะผมลืมนะเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวนะ ขอ redstone ออกมาคืนแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้เอา redstone ไปทำอะไรนะ dispenser ละ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ ขั้นตอนต่อไปให้เราเอา dispenser วางนะ ให้มันหันเข้าหาตัวเรา แล้วก็ผมก็ลืมอีกอย่างหนึ่ง <laughs> อะไรเนี่ย พอจะทำนึกได้ พอไม่เตรียมของไว้ดันนึกไม่ได้ทั้งนั้นเลย โอเค เมื่อเราได้หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ก็คือ อันนี้กล่อง hopper ต่อบล็อกขึ้นมาสองบล็อก วาง trapdoor เสร็จแล้วทุบออก เสร็จแล้ววางบล็อกตรงนี้ข้างหลัง hopper เสร็จแล้วต่อ dispenser ขึ้นมา ข้างหน้า dispenser เราจะวางเป็น slab slab นะ ต่อบล็อกขึ้นมาสองบล็อกเป็นบล็อกกระจกเนาะ หลังจากนั้นเอาบล็อกอะไรก็ได้นะ วางบน วางบน dispenser ครั้งหนึ่ง ก็คือบล็อกหนึ่งอะแหละ หลังจากนั้นเอาลาวาวางเลยปึ๊บ มันจะได้แบบนี้ทุกคน หลังจากนั้นให้เราเอาท็อตหนึ่งแท่งของเรา <laughs> ออกมา จริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะ เพราะว่าแสงสว่างจากลาวามันก็พอสมควรแล้วทุกคน อันนี้ถ้ามีไฟลาวออกมาเราก็ทุบนะ มันจะลาวออกมาแค่ครั้งเดียวนะ ไม่ต้องกลัว โอเค มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมทุกคน ต่อไปนะ เอา hopper ออกมา วางเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็วางเข้า dispenser นะ ย้ำให้ตูดมันเข้าไป dispenser เท่านั้นนะ เสร็จแล้วเอาบล็อกต่อขึ้นไปยังตรงนี้ก็คือบน hopper เอา trapdoor วางเหมือนเดิมเลย อันนี้จะวางสามมุมนะ เสร็จแล้วปิด trapdoor ตรงนี้เราต้องต่อตัวนิดนึงนะทำการต่อตัวตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เสร็จแล้วเอา trapdoor วางเหมือนเหมือนกันนะ บนนี้ก็ต้องวาง trapdoor ชึบก็คือตรงเนี้ยผมจะวาง trapdoor หมดเลยทำการทุบบล็อกตรงกลางออก เดี๋ยวเราจะให้ไก่อยู่ในนี้นะทุกคน โอเค เสร็จแล้วทุบปุ๊บ คือผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนี้ทั้งหมดนะ ก็คือมาสอนวิธีการทำแล้วส่วนวิธีการเอาไก่ลงไปทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว โอเคครับ หลังจากนั้นทุบบล็อกตรงนี้ออก มันจะได้แบบนี้ใช่ไหมชึบเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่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  นี่มันจะเป็นแบบนี้ แต่ตรงเนี้ยจริงๆตรงเนี้ยเราต้องลงมาก่อน เสร็จแล้วพอเราลงมาอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้จะมีบล็อกอยู่ตรงนี้จะไม่มี เอาบล็อกอะไรก็ได้วางข้างหลัง hopper แบบนี้ เสร็จแล้วเอา observer ออกมา ปึ๊บหันไอ้เจ้าหน้าบูดให้หน้ามันชี้ลงมาหาเรานะทุกคน แล้วหาทางออก ชึบชึบ เสร็จแล้วเอาบล็อกอะไรก็ได้ วาง ไว้แบบนี้ก็คือตรงเนี้ยตอนแรกมันจะไม่มีบล็อก เราทำการวาง observer ก่อนให้เสร็จแล้วก็โดดออกมา แล้วก็วางบล็อกเข้าไปแทน เสร็จแล้ววาง redstone เส้นหนึ่ง วางเสร็จแล้วตรงนี้ใช่ไหมวางกระจกขึ้นมา วาง redstone อีกเส้นหนึ่งถ้าถูกต้องนะ redstone ตรงนี้จะเป็นเส้น ถ้าไม่ถูกต้อง redstone มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้หวังว่าจะเข้าใจอะเนาะเสร็จแล้วทุบ บนหน้าไอ้เจ้า observer ออกอะทุกคนเอา redstone comparator ออกมา ทำทำยังไงก็ได้ให้ redstone comparator ชี้ออกไปข้างหลังฟาร์ม แบบนี้ แต่เมื่อกี้ผมวางผิด ปึ๊บแบบนี้นะ เสร็จแล้วให้เรากดเปิดไฟดู ปึ๊บถ้าไฟกระพริบวงจรแปลว่าวงจรทำงานได้ ถามว่าทำไมต้องมีวงจรตรงนี้ก็คือ dispenser ไม่สามารถยิงไข่ออกมาด้วยตัวเองได้ก็คือต้องใช้วงจร ตรงนี้ช่วยก็คือวงจรอันนี้ อันนี้มันเป็น hopper ใช่ไหมไก่ออกไข่ปุ๊บไข่ไข่ไข่มันก็ลงมา hopper hopper ก็ส่งกระแสไฟมาตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นการตรวจจับว่า ตรงเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงมันตรวจจับว่าเฮ้ยมีการเปลี่ยนแปลงนะมันก็ส่งกระแสไฟให้กับ observer observer ก็ส่งกระแสไฟมาข้างล่างนี้ปึ๊บ แล้วมันก็ส่งกระแสไฟขึ้นมา โดนกับบล็อกตรงนี้บล็อกตรงนี้ก็ส่งกระแสไฟให้กับ dispenser dispenser ก็พ่นไข่ออกมาอะไรเงี้ยทุกคนเสร็จแล้วมันก็จะมีลูกไก่อยู่ในนี้ พอลูกไก่โตใช่ไหมมันก็จะหัวก็จะไปโดนลาวาเสร็จแล้วมันก็ มีไก่สุกออกมาตรงนี้นั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะ ปึ๊บ จะเข้าใจกันไหมเนี่ย ไม่เป็นไรก็น่าจะเข้าใจกันแหละก็ค่อยๆดูกันแล้วกัน โอเคผมก็จะทำการเก็บของออกไปแล้วก็ เดี๋ยวจะเริ่มลากไก่เข้ามา วิธีการลากไก่ของผมนั้นก็เป็นอะไรที่ แสนจะง่ายได้นะทุกคน <laughs> ผมได้เลี้ยงไก่ไว้ประมาณแปดสิบตัวนะทุกคนนะ <laughs> นี่นะแปดสิบตัว มีเวลาว่างทั้งวันไม่เลี้ยง <laughs> มัวแต่ทำวันนั้นนะทุกคน มัวแต่ทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติแต่แหละ เป็นอะไรที่เซ็งโลกมากเลยวันนี้ โอ้เวลาว่างทั้งวันผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> นอกจากทำฟาร์ม ทุบแล้วก็วาง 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 นี่ผมจะเผยความลับจริงๆทุกคน ชืบ นี่ จริงๆอ่ะผมทำขนาดนี้เลยนะ เฮ้ยอย่าอย่าไก่ไม่ลงไป บ๊ายบาย โอเค เลิกเลิกสาธิตดีกว่าไก่ผมหายไปแล้ว โอเคครับทุกคน จริงๆอ่ะตรงนั้นผมทำไว้ใหญ่เวอร์เลยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะทุกคน โอเค ตรงนี้เราจะปิดไว้ก่อนนะ เพื่อ เพื่อความปลอดภัยของน้องไก่นั่นเองนะ โอเค เราก็จะพาน้องไก่เข้ามาอยู่ในนี้สัก สามสี่ตัวแล้วกัน โอเค น้องไก่มาเร็ว มาเร็ว ไก่ไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ ก็ไม่ต้องเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาขยายพันธุ์เขาเพิ่มก็ได้ แต่เขาก็จะเป็นสิ่งที่ เป็น <laughs> สิ่งที่มันน่าเบื่อคนก็คือการล่อไก่ขึ้นมาเนี่ย ไปสิครับวอไม่ลงไปข้างล่างขึ้นมาข้างบนดิเฮ้ยอ๋อวันนี้ก็แล่มแมวเลยทุกคน เสร็จแล้วสองตัวนี้มันก็จะลงไปหากัน ลงไปหากันซิ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นจะลงไปหากัน อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยว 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 เดี๋ยวออกไข่เลย ไม่ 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 ไก่ ไก่ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขอสักสองตัว สามตัวก็ได้ สี่ตัวก็ดี ขึ้นมา อะไรเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยว เสริมทางให้ไก่ขึ้นมาก่อนทุกคน รู้สึกยากลำบากเหลือเกินในการล่อสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเนี่ย ชึบ โอเค เริ่มขึ้นมาแล้ว จะเป็นแม่ไก่หรือลูกไก่ก็ได้ทุกคน แต่จะให้ดีก็เอาเป็นแม่มันดีกว่า ลง ลง ลงไป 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 โอเค ชึบ ชึบ ได้สองตัว สองตัวพอไหม โอเค สองตัวก็พอแล้ว ที่เหลือเดี๋ยวผมจะพาเขาไป ไปบันเทิงนะทุกคน <laughs> ที่เหลือเดี๋ยวผมจะพาเขาไปบันเทิงนะ มันจะเป็นแบบการบันเทิงเริงใจเลยอะ ชึบ โอเค ไก่ออกมาแล้ว ไก่ ไก่ อันนี้ก็ระวังไก่ตกลาวานะทุกคน เฮ้ย ไม่ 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 เดี๋ยวนะ ผมเนี่ยเราจะตกลาวาแทนไก่ โอเค ขอทีละสองตัวก็พอแล้วทุกคน ถ้าเราเอาขึ้นมาเยอะลำบากครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไก่ย่างเร็วๆนี้แหละ ไก่ย่าง ยี่ห้อ ไอ้ไก่ย่าง ไก่ย่างสูตร สูตรของผมนี่แหละ <laughs> โอเคขึ้นมา เป็นอะไรที่น่าเบื่อตรงนี้แหละทุกคน การลากสิ่งมีชีวิตเนี่ย ยิ่งการลาก เอ็น พี ซี เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ น่าเบื่อการลาก เอ็น พี ซี อ่ะ ก็ตรงนี้อาจจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีสักสิบฟาร์มแล้วกัน <laughs> ถ้าผมขยันนะนะ ในช่วงนี้รู้สึกขี้เกียจทุกคนอะไรก็ขี้เกียจไปหมดเลยตั้งแต่ทำฟาร์มเอฟาร์มอ้อยอัตโนมัติเนี่ย ถ้าผมบอกเวลาทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติเนี่ย เดี๋ยวผมไปรื้อฟาร์มอ้อยอัตโนมัติมาทำฟาร์มไก่ ผมได้เป็นสิบฟาร์มเลยนะทุกคน ไก่โอเค ถ้าเรามายืนตรงนี้ไก่ก็น่าจะตกลงไปได้ ได้ไหม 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 ขออีกตัว ขออีกตัว ขออีกหนึ่ง ขอ ขอผู้แบบ ขอผู้ ผู้อยากอยู่รอด เราจะขอผู้อยากอยู่รอดอีกหนึ่งตัว ใครจะอยู่รอดใน อี พี นี้ ฮึบ ฮึบ ไม่ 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 ขอผู้อยู่รอด อยากอยู่รอดขึ้นมา อยากอยู่รอดไหม นายอยากรอดใช่ไหม เอาโอ้โห สงสัย สงสัยเขาไม่อยากรอดทุกคน ใครอยากรอดขึ้นมา ลูกไก่ก็ได้ แม่ไก่ก็ดี ขึ้นมาโล ขอ ขออีกตัวหนึ่ง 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 ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง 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 เข้าไป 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 อย่าพูดเสียงดังทุกคน เดี๋ยวไก่ตก ไก่ตกใจ ไก่ไม่ลงไป โอเค เรียบร้อย ชึบ ตรงนี้ทุบออก เดี๋ยวที่เหลือมันจะกลายเป็นไก่ย่างห้าดาวนะทุกคนนะ ชึบ ชึบ ตรงนี้ก็ทุบออกไปแล้วกัน เพื่อความแบบความสวยงามของเรานะ อันนี้ก็ได้แต่รอนะว่าเมื่อไหร่ไก่ก็จะออกไข่นั่นเองนะ ก็ต้องรอไก่ออกไข่นะทุกคน ตรงนี้ก็อย่าให้ เอ้ย เอ้ย ตกใจ อ้ายไก่ย่าง <laughs> ได้กินไก่ย่างแล้วทุกคน กินไก่ย่างกัน <laughs> กินไก่ กินไก่โชว์ไก่เลย แต่ทำไมตรงนี้ลาวามันทะลักจังเลยนะ ไม่รู้สิ โอเค เราก็จะหาผู้อยู่รอด ชุดต่อไป ชิบชิบเมื่อกี้ก็สะกิดไก่ไปทีนึง เอาอันนี้ ปิดบังหน่อยแล้วกัน สวัสดีไก่ เดี๋ยวนะผมต้องการไก่ตัวใหญ่มากกว่าตัวเล็กนะ ผมจะได้ขยายพันธุ์เพิ่มนะ เวลาว่างๆอะไรเงี้ย แบบเวลาว่างๆจากการอัดคลิป เวลาว่างจากการตัดคลิปอะไรเงี้ยทุกคนก็เอามาเลี้ยงไก่เพิ่มแล้วก็ เอ เอฟ เค เอานะ ก็คือน่าจะเป็นฟาร์ม ผมคิดแล้วแหละทุกคน ผมมาคิดคิดดูเกี่ยวกับเรื่องฟาร์มอ้อยนะ จริงๆผมทำเป็นฟาร์มใหญ่ๆเลยดีกว่านะ แล้วก็เก็บเกี่ยวด้วยมือเอา เอ เอฟ เค เอาแป๊บหนึ่งแล้วก็สร้างร้านค้าอยู่แถวนั้นดีกว่านะ มันจะเป็นอะไรที่คุ้มกว่านะทุกคน ถ้าผมแบบ ถ้าผมแบบยังไง ก็คือถ้าผมแบบ ผมแบบมาสร้างฟาร์มอัตโนมัติอย่างเงี้ยทุกคนมันไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่า อะไร เอ็น พี ซี เขาก็ต้องการเวลาในการแบบ restock เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆ เอ็น พี ซี มันก็ไม่ restock นะทุกคน ดังนั้นก็คงไม่มีประโยชน์เนาะที่ว่าเราจะเอาฟาร์มอ้อยให้อยู่ห่างจาก เอ็น พี ซี นะ ก็คือเราอาจจะแบบแยกไปเลยทุกคนแบบ แยก คือคือแยกแยกฟาร์ม ฟาร์ม librarian อะออกมาเลยก็คือฟาร์มกระดาษอะแยกออกมา ประมาณนั้นนะ ชึบ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยขึ้นมาอยากได้ไก่ตัวโตอะ ไก่ตัวโตอะไก่ตัวเล็กไม่อร่อย ชึบ อ้ายมันลงไปแล้ว ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ไก่ อันนี้คือคลิป คลิปอะไรอะทุกคน ทะเลาะกับไก่ไปวันๆอย่างนั้นนะ จริงๆคลิปนี้ไม่ได้ยาวนานตรงไหนอะทุกคนรู้ไหมมันนานตรงไหนมันนาน เล่นกับไก่อะทุกคน ช่วงเวลาการสร้างเนี่ยแป๊บเดียวนะ สังเกตจากคลิปได้เลยผมสร้างแป๊บเดียวเอง ที่เหลือที่เหลือทะเลาะกับไก่อยู่ ไก่มันไม่ยอมลงไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้ไหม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  ลุ้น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  จริงๆมันเป็นแถบดอมันควรจะคิดว่ามันเดินมาได้นะทุกคนความจริงแล้วอ่ะ สิ่งมีชีวิตอ่ะมันต้องคิดว่ามันเดินมาได้นะ เฮ้ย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 นิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ขอตัวขอตัวโตอีกตัวหนึ่งขอตัวโตอีกตัวหนึ่ง ที่เหลือก็จะกลายเป็น ไก่ย่าง เดี๋ยวจะไปหมักย่างที่เหลือ เฮ้ยจริงๆเราก็สามารถเร่ง ความเร็วในการเจริญเติบโตของไก่ตัวเล็กได้ทุกคนแต่ว่า มันไม่มีโอกาสนะที่ว่าเราจะ ก็มี โอเค เป็นนั้นว่าที่เหลือ ลาก่อนนะ ภาพตรงนี้อาจจะ โหดร้ายนิดนึงนะทุกคนแต่ ใครที่ไม่อยากดูก็สามารถกดข้ามตรงนี้ได้นะ นี่แน่ นี่แน่ ไม่เว้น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 สักตัวไม่เว้นสักตัว คำเตือน ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งความ ช่วงแห่งความทรหดนะทุกคนใครใคร <laughs> เวรกรรมมันเวรกรรมมันตามมาในเกมเลยนะ <laughs> เวรกรรมมันเร็วจริงๆมันตามมายันในเกมเลย โอเคมันก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองเอา ลองเอาไข่ใส่ hopper นะมีไข่อยู่ก็เอาไป ทีนี้ไข่มันก็จะถูกยิงออกมา ปักปัก ปัก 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 เฮ้ เดี๋ยวนะ วงจร เฮ้ย วงจร วงจรทำไมนายทำอย่างนี้ล่ะวงจร จริงมันต้องยิงเรื่อยๆนะ ทำไมมันยิงลูกเดียว หรือว่า หอวงจรนี้น่าจะเป็นแบบว่า สามารถยิงได้แค่ทีละลูกนะทุกคน ผมสาธิตให้ดู ชึบ โดยการเอาไข่โยนลงไป ปึ๊บ ก็คือมันจะยิงได้ทีละลูกครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปหาวงจรเก่ามาดีกว่า สงสัยตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวงจรนิดนึงนะ เห็นไหมทุกคน ตรงนี้ก็จะมีลูกไก่เกิดมาแล้ว ก็คือ วงจรอันนี้มันง่ายก็จริงครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปหาวงจรเก่าๆมาใช้นะ วงจรเก่าๆมันจะเป็นยังไง ก็คือไม่ว่าจะมีไก่ เอ้ย ไม่ใช่มีไก่ มีไข่ออกมาเยอะแค่ไหนนะ มันจะไม่มาคาอยู่ใน dispenser นะ มันจะถูกยิงออกมาทั้งหมดเลย ถ้าวงจรอย่างนั้นดีกว่าก็น่าจะทำแบบนั้นนะทุกคน โอเค ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูใน Nether หน่อยละกันเนาะ หลังจากที่เราได้ทำทางใน Nether ไปแล้วก็คลิปนั้นไม่ได้ให้ผู้ชมดูต่อนะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้เราไปดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาหนังสือ Efficiency V ไป Efficiency V ไปตีใส่ Pickaxe ผมเลย เป็น Pickaxe เทพผมเลยเนี่ย Silk Touch เนี่ยใช้เลเวลเยอะมากทุกคนใช้ สามสิบสอง นะ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะเหมือนกันนะ โอเค ตรงนี้เราก็ควรจะปิดอันนี้ไป ฮึบ ตรงนี้ที่มันจะเป็นอย่างนี้ก็ช่างมันครับทุกคน โอเค เอาของเก็บไปที่เราไม่ได้ใช้ ชึบ ก็จะใช้ของแค่ประมาณนี้แล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมพาไปทัวร์นิดนึงแล้วกันใน Nether ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ก็อันนี้เป็นที่ขุด Efficiency ไอ วี เนาะ ผมก็จะเอา ไอ วี อีกเล่มหนึ่งอะตีใส่ ไอ วี มันก็จะเป็น Efficiency V ก็คือ Efficiency ห้านะทุกคน ก็คือมันเป็นเลขโรมันอะ เท่าไหร่นะ สี่บวกสี่ได้ห้าอะไรเงี้ยทุกคน โอเค ใน Nether ผมก็จะเป็นประมาณนี้ คือผมได้มาทำข้างๆไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการใส่บล็อกอะไร อันนี้ การขับเรือของผมก็ยังกากเหมือนเดิมนะทุกคน ปุ๊บ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนมีนะ ว่าแต่ละสถานที่ไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวนะ โอเค ทางนั้นก็จะไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนาะ อันนี้ก็ให้เดี๋ยวนะ ผมจะพาไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ จะพาพาไปอธิบายหลักการนิดนึง เกี่ยวกับการทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติว่าทำไมถึงเราถึงไม่ควรทำ ไปเลย ซึ่งเป็นอะไรที่เร็วมากทุกคนในการเดินทาง แป๊บเดียวก็สามารถจากไปจากที่หนึ่งถึงอีกที่หนึ่งได้แล้วอะ ก็คือการที่ผมจะมาจากตรงนู้นอะมาตรงนี้ก็คือต้องข้ามภูเขาลูกหนึ่งอะ ซึ่งเป็นอะไรที่นานมาก โอเคเอาอันนี้ตีก่อนแล้วกันอย่าลืม นี่สามสิบสองเลเวลไปให้หมดเกลี้ยงเลเวลหนึ่ง ก็เป็นที่ขุด ขุดอย่างเร็วอะ ก็คือผมจะอธิบายให้ฟังนะทุกคน เดี๋ยวหาตัวอย่างก่อน มีตัวอย่างไหม มีตัวอย่างไหม ไม่มีงั้นเหรอ ชื่อไม่มีกากบาทเลยเหรอ มีกากบาทไหม โอเคไม่มีนะทุกคน ก็คือนี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ผมแลกของเยอะจนว่า เอ็น พี ซี เขาขึ้นราคาเพราะว่า ตอนเนี้ยของมันเริ่มล้นตลาดในเกี่ยวกับเกมนะ มันก็เลยขึ้นราคาของที่ผมจะเอามาขายให้ได้หนึ่งเอเมอรัลก็คือจากยี่สิบสี่เป็นสี่สิบสาม ผมต้องรอตรงเนี้ยประมาณหนึ่งคืนเพื่อให้ เพื่อให้ เอ็น พี ซี คนเนี้ยเขา restock แล้วก็ลดราคาเท่าเดิม ดังนั้นฟาร์มอ้อยแบบเนี้ย ถ้ามันอยู่ข้างมันเนี้ยก็คือเรามา เอ เอฟ เค ในนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเรา เอ เอฟ เค ในนี้ ตรงเนี้ยมันก็ restock ตรงนี้มันก็โต มันจะไม่เหมือนฟาร์มอ้อยอัตโนมัติที่ว่า มันใช้เวลาโตช้าก็คือถ้าจะให้ผลผลิตมันดีจริงๆก็ คือต้องทำใหญ่ขนาดนี้เลยทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ เปลืองงบประมาณมากๆ สู้เรามาเก็บเอาด้วยมือสำหรับผมนะ สำหรับคนที่เล่นวานิลาเหมือนผมอะผมว่าแบบเนี้ย ดีกว่าเยอะเลยทุกคน เห็นไหมโอ้ทำเยอะก็เรื่องง่วง <laughs> ขอเล่นหน่อยแล้วกันเชื่อชอบชอบ เพิ่งจะมีอีโมจินะ ท่าเต้นนั่นเองนะอย่างเท่ทุกคน ได้จากการปลดล็อกนั่นเองนะอันนี้ท่าอะไร ชึบ อันนี้ท่าท่าขุดเหมืองอ่ะท่าตัดไม้ อันนี้ท่านอนหลับเนาะ อันนี้ท่าอะไร โยโยโย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะผมจะได้มีกำลังใจในการเล่นซีรีส์ หนึ่งจุดสิบแปด ไปยาวๆแล้วทุกคนเล่นไปยัน หนึ่งจุดสิบเก้า เลยถ้ามันออกตอนไหนก็ตอนนั้นแหละทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หาท่าโบกมือกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ